สำบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องของบาโบโซราเสียงแค่ร่าพี่น้องเอ๋ยหนุ่มหน้ามนต์คนปากเซ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะมาอีกแล้วเสียงแจ้ๆมาอีกแล้วมาแนวไปไวมาแนวมันไปวานพี่น้องเอ๋ย <laughs> มาความขี้คร้านมาไว้ดอกเห็ดแนวพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับวันนี้สบายดีทักทายพี่น้องเมื่อวันที่19เนาะพี่น้องเด้อของเดือน7ปีพ.ศ. 2566 นั่นเองวันนี้บาโบอยู่ที่ถนนนะฮะทางด่วนนะฮะบางพลีสุขสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์มุ่งหน้ามาทางบางขุนเทียนพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บาโบจะมุ่งหน้าไปทางนะฮะ ทางสมุทรสาครพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาภาพบรรยากาศของการก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะถนนมอเตอร์เวย์ M82 มาฝากต้อนพี่มาฝากต้อนน้องก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยด้านซ้ายไปทางถนนหมายเลข35สมุทรสาครดาวคะนองตรงไปถนนหมายเลข9บางปะอินเด้อพี่น้องเด้อนะฮะทางด่วนด้านหน้าบ่แม่นทางด่วนพี่น้องเอ๋ยทางข้ามแยกด้านหน้าเป็นทางด่วนที่มาจากพระราม2พี่น้องเอ๋ยมาจากสุขสวัสดิ์มาจากพระราม2มาจากท่าข้าม <laughs> มาจากดาวคะนองพี่น้องครับพี่น้องครับจุดนี้คือจุดนะฮะด่านเก็บเงินบางขุนเทียนบ่าวโบจะทำการชิดซ้ายเพื่อจะไปทางสมุทรสาครพี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> นี่คือด่านเก็บเงินพี่น้องเอ๋ยบางขุนเทียน2พี่น้องเอ๋ยนะฮะชิดซ้ายออกไปนะฮะไปทางขวามือจะม้วนไปทางดาวคะนองพี่น้องเอ๋ยดาวคะนองบางบอนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่คือจุดเนี่ยด่านเก็บเงินเห็นเสาตม.บ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้บาวโบจะพาท่านผู้ชมมาเก็บภาพบรรยากาศของการก่อสร้างพี่น้อง จ่ายเงินซะก่อนพี่น้องเพิ่นสร้างได้ใดสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนเนาะพี่น้องเนาะว้าว ออนซอนหลายออนซอนหลายถนนเมืองไทยเห็นยามไหนก็บ่มีเบื่อจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะว้าวก็ถือว่าจุดสิ้นสุดอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครรวมระยะทางพี่น้องโดยประมาณ 16.350 กิโลเมตรหรือว่า 17 กิโลเมตร เกือบๆเนาะพี่น้องเนาะโดยประมาณพี่น้องเอ๋ยว้าวพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็ถือว่าไปเบิ่งข้อมูลก่อนสิขึ้นมาจากทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ก็ถือว่าเพิ่นออกแบบการจราจรเนาะพี่น้องเนาะออกแบบทางยกระดับเป็น6ช่องจราจรพี่น้องครับพี่น้องครับว้าวนี่คือบรรยากาศของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 พี่น้องเอ๋ยพี่น้องระยะทางของถนนเส้นนี้พี่น้องก็ถือว่ามีระยะทาง81กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ จะผ่านกรุงเทพมหานครนะฮะผ่านจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัด ราชบุรีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยว้าวเห็นเสาตม.แต่แม่มื้อก่อนที่บาวโบเคยไปถ่ายคลิปวิดีโอทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ระหว่างเมืองเนาะพี่น้องเนาะสายบางปะอินไปโคราชเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือทางด่วนแต่จะคือกันพี่น้องเอ๋ยคือกันมีตม.แล้วก็มีทางลอยฟ้าด้านบนแล้วก็มีความอลังการโอ้โห เข้ามาแล้วคือจังรุดมาอีกเมืองเมืองหนึ่งรุดมาอีกโลกโลกหนึ่งพุ่นละพี่น้องเอ๋ยนี่คือภาพบรรยากาศเห็นเสาตอมออย่างอลังการเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยเห็นเสาตอมอด้านกลางเกาะกลางถนนคือจังตีนขี้เข็บนี่พี่น้องเอ๋ยป๊าดเป็นมะยมมะยำเป็นแบบที่ยิบที่ยิบที่ยิบเนาะพี่น้องเนาะปัดติโทปัดติโท โอ้พี่น้องเอ๋ยเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อเนาะพี่น้องเนาะจากกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเชื่อมต่อจากทางหลวงพิเศษนะฮะเฉลิมมหานครหรือว่าทางหลวงจากพระราม 3พี่น้องเอ๋ยเชื่อมต่อไปลงกับพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยไปออกพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะไป เพชรบุรีหรือว่าจะไปราชบุรีหรือว่าจะไปแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะหาดชะอำทะเลหาดชะอำอยู่จังหวัดเพชรบุรีมันเป็นแนวใดในการเดินทางของบาโบมื้อนี้กะ มีโอกาสได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้พี่น้องเอ๋ยบนถนนหมายเลข35พี่น้องเอ๋ยหรือว่าถนนพระราม 2เนาะพี่น้องเนาะ กะสิบ่ลืมบ่พลาดเก็บเอาภาพบรรยากาศของความอลังการของมอเตอร์เวย์ที่ยังก่อสร้างบ่แล้วเสร็จพี่น้องเอ๋ยมาฝากตอนทุกท่านถือว่าเป็นการอัปเดตอีกทีนึงกะว่าได้ถือว่าเป็นการอัปเดตอีกทีนึงก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากสวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงคิดไปในแง่บวกหลายกว่าในแง่ลบเนาะพี่น้องเนาะบางท่านที่เข้ามามูลีบาโบหาว่าบาโบ ทายไปประจานบ้านตัวเองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอย่าคิดแบบนั้นบาโบฟังแล้วก็เครียดสมองใจพี่น้องเอ๋ยโอ้ย เนาะพี่น้องเนาะบ่อยากบอกเอ่ยถึงเพราะว่ามันเป็นการชื่นชมเฮาเห็นสิ่งดีเฮาก็เก็บภาพบรรยากาศมาถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหัวข้อเบิ่งคลิปวิดีโอเฮาบ่ได้เป็นการประจานหรือว่าเป็นการอย่างไรก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะทุกประเทศก็ต้องมีการพัฒนาแต่ด้วยสิการพัฒนาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะพัฒนาตามสภาพของเศรษฐกิจนั่นเองพี่น้องเอ๋ย ว้าวเอาไปต่อนำบาวโบเลยก็แล้วกันพี่น้องโอ้ยเห็นแล้วก็ตื่นเต้นตื่นอกตื่นใจตอนที่บาวโบขึ้นมาตอนที่บาวโบขึ้นไปก่อนที่บาวโบจะเข้ามาถนนเส้นนี้บาวโบก็ได้ไปอ่านตรงป้ายพี่น้องป้ายการก่อสร้างเพิ่นก็เขียนไปบอกไว้ชัดเจนถึงรายละเอียดการก่อสร้างของถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบาวโบเองก็อ่านแน่จื้อแน่จำแน่ลืมแน่เพราะว่า พากย์สดเว้าสดเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นการพากย์แบบหาข้อมูลหรือว่า อ่านข้อมูลมาพากย์เนาะพี่น้องเนาะอ่านแล้วก็จื้อแล้วก็จำไว้แล้วก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปต่อกันแล้วกันพี่น้องเบิ่งไปต่อกันแล้วกันสังเกตเห็นด้านบนพี่น้องเอ๋ยโอ้โหทางหลวงของประเทศไทยนะฮะก่อสร้างอย่างอลังการอย่างมหึมาพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วก็ตื่นอกตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ๋ยบ่น่าเชื่อว่าคนไทยเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่น่าเชื่อว่าคนไทยเพิ่นสิทำได้ขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยป๊าด นี่แหละคือโครงการที่คนไทยเฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่ออกแบบเองใส่วิศวกรคนไทยแต่ว่าแรงงานเพิ่นบอกว่าเป็นแรงงานเพิ่นบ้านเนาะพี่น้องเนาะมีส่วนในการออกเครือที่แห้งเนาะพี่น้องเนาะในการเป็นกรรมกรการเป็นผู้ช่วยในการก่อสร้าง ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 แห่งนี้พี่น้องเอ๋ยป๊าดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วเป็นจังไดเห็นแล้วเป็นจังไดพี่น้อง ป๊าดพุ่นน่ะโอ้โหอลังการอีหลีพี่น้องตื่นอกตื่นใจนำบาวโบบ่นำบาวโบบ่บาวโบเห็นแล้วคือจังว่าตื่นอกตื่นใจแท้เนาะแท้เนาะบาวโบเองก็จะขับรถไปบ่ไกลเด้อพี่น้องเด้อจะเก็บภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาฝากตอนพี่น้องทุกท่านเห็นนำบาวโบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บาวโบเองก็ผ่านมาถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยมีการมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวนี้ก็เลยมีโอกาสได้เก็บกำเอาภาพบรรยากาศของการก่อสร้างหรือว่าเป็นการอัปเดตนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 19 ของเดือน 7 ปีพศ2566 นั่นเองพี่น้องเอ๋ยปฏิโท ปฏิโทเป็นบางช่วงบางตอนที่เพิ่นมีการก่อสร้าง เห็นแล้วก็ออนซ้อนเห็นแล้วก็ออนซ้อน จังไดเด้จังไดเด้พี่น้องเอ๋ย <laughs> จังไดนี่คือจังไดบาวโบว่าซั่นนะ จังไดคือจังซั่นนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยโอ้ย เฮ้ยโครงการก่อสร้างพิเศษระหว่างเมืองสายบางขุนเทียนบ้านแพ้วนะพี่น้องเนาะ M82 เป็นรูปแบบการก่อสร้าง เป็นระยะทางเป็นทางยกระดับบนทางหลวงพิเศษบนทางหลวงหมายเลข 35เนาะพี่น้องเนาะคิดไปก็บอกไปก่อนนะฮะพระราม 2นะฮะตามมาตรฐาน ของกรมทางพิเศษที่ควบคุมการก่อสร้างโดยบูรณาการโดยดำเนินการก่อสร้าง เป็น 2 ช่วงทางพี่น้องนะคือช่วงที่ 1 ของเป็นช่วงบางขุนเทียนเอกชัยช่วงที่ 2 เป็นช่วงเอกชัยบ้านแพ้วมี 2 ช่วงเด้อพี่น้องเด้อป๊อดคุณนะพี่น้องเอ๋ย อู้ พี่น้อง อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วเป็นยังไงเห็นแล้วเงินก่อนน้ำบาบัวบ่พี่น้องเอ๋ยถือว่าเป็นภาพบางช่วงบางตอนที่บาบัวเก็บเอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ ครบถ้วนนะฮะอาจจะบ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้เพื่อเป็นวิทยาทานในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะพี่น้องเอ๋ยบาโบเองกับบ่เก่งนะในเรื่องราวของการนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบาโบก็ถือว่ามีความมักแล้วก็มีความ ตื่นเต้นทุกเส้นทางที่ได้เห็นได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้ก็ถือว่าเพิ่นใส่เหล็กเนาะพี่น้องเนาะใส่เหล็กในการเฮ็ดเป็นแบบแล้วก็เทปูนลงไปเนาะพี่น้องเนาะใส่เหล็กลงไปแล้วก็เฮ็ดให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็ออกแบบการ slope การโค้งการสูงการต่ำป๊าดเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเนี่ยเงิดเด้อพี่น้องเอ้ย ระดับของเสาตอมอแต่ละเสาเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเฮ็ดได้จังได โอ้อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนอีหลีอ่อนซ้อนเอาหรออ่อนซ้อนกระเดียอ่อนซ้อนกะดอ จักสิเว้าจังไดจักสิเว้าจังไดจักสิว่าแนวใดเนี่ย พี่น้องนะพี่น้องนะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอกระทุ่มแบนเนาะพี่น้องเนาะในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองตรงไปด้านหน้าของบาโบจะไปจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ไปจังหวัดราชบุรีได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหโดยจะใส่ทั้งถนนพระราม 2หรือว่าถนนหมายเลข3แห่งนี้เป็นการเชื่อมต่อไปที่ถนนเพชรเกษมเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครตรงไปนี้จะไปท่าฉลอมจะไปบ้านแพ้ว โอ้พี่น้องเอ๋ยจุดนี้คือว่าเป็นจุดการก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะที่จะมุ่งหน้าไปทาง สมุทรสงครามพี่น้องเอ๋ย เป็นบางช่วงบางตอนที่บาโบได้ถ่าย คลิปวิดีโอมาฝากตอนทุกท่านพี่น้องเอ๋ย หลายเทื่อที่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นโครงการก่อสร้างที่ออกมาจาก บางขุนเทียนหรือว่าออกมาจากดาวคะนองพี่น้องเอ๋ยออกมาจากพระราม 2ตรงท่าข้ามนะฮะ มื้อนี้บาวโบก็ถือว่าได้แล่นมาฮอดพี่น้องเอ๋ยแล่นออกมาไกลเติบพี่น้องเอ๋ยเพื่อมาเบิ่งว่าเพิ่นก่อสร้างไป ได้หลายหน่อยเพียงใดพี่น้องเพราะว่าหลายๆเทื่อที่บ่ได้มาทางนี้ก็มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเห็นอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ ถือว่าเพิ่นก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ การจราจรก็ถือว่าบ่ติดขัดเด้พี่น้องเอ๋ยบ่ติดขัดเด้ช่วงนี้ บาวโบเองก็ถือว่าได้เก็บเอาภาพบรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องเด้อพี่น้องเอ๋ยท่านใดที่รับชมคลิปของบาวโบหรือว่าท่านใดที่ อยากรู้เรื่องราวของโครงการก่อสร้างว่า ไปเอาไสแล้วว่าซั่น <laughs> เสร็จแล้วหรือยังว่าซั่นก็ถือว่านี่ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่บาวโบถ่ายพี่น้องเบิ่งสดๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นภาพบรรยากาศของ การเดินทางของบาวโบและเก็บภาพบรรยากาศของทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะการก่อสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 ในช่วงของ สมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บาวโบเองก็ถือว่าอยู่ใน ถนนหมายเลข35เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถนนหมายเลข35หรือว่าถนนพระราม2นั่นเองนะฮะอยู่ในกิโลเมตรที่34พี่น้องเอ๋ย หลังจากที่ออกจากเขตของกระทุ่มแบนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นนะฮะ ช่วงของการเทตอหม้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ย โอ้ ไผสิว่าจะได้กระสร้างเด้อพี่น้องเออบาวโบเองเห็นแล้วก็ตื่นเต้นแต่ว่าตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นยามใดก็แบบ ความรู้สึกของบาวโบเองบ่เคยเห็นแบบนี้แล้วก็บ่เคยได้สัมผัสนะฮะแล้วก็อยากมีแล้วก็อยากได้แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ก็เลยตื่นเต้นก็เลยอลังการเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังได๋พี่น้อง <laughs> ท่านใดรู้ข้อมูลแน่ท่านใดเคยมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะพี่น้องนะส่วนหนึ่งที่บาวเองก็ได้มีการผ่านกายทางมาเส้นนี้นะฮะ ก็ได้บันทึกภาพไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่าโอ้ช่วงนี้ฮอดไสแล้วช่วงนี้ถึงไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าใกล้เติบแล้วที่บาวโบได้ออกมาจากจังหวัดในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร ช่วงนี้ก็ยังมีการขุดตอหม้อหรือว่าเจาะเสาเข็ม บาวโบเองก็บ่แน่ใจนะพี่น้องนะว่าจุดนี้เป็นจุดที่สิ้นสุดของโครงการบ่ก็บ่แน่ใจนะพี่น้องว่าเป็นช่วงที่กิโลเมตรที่38นะพี่น้องนะของถนนหมายเลข35นะฮะช่วงที่จะเลี้ยวไปเอกชัยนะพี่น้องเนาะหรือว่าจะไปบ้านแพ้ว อาจจะเป็นช่วงนี้ก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นช่วงที่สิ้นสุดการก่อสร้างในช่วงที่2แม่นบ่พี่น้อง <laughs> อ๋อ เพราะว่าจากการที่ได้บ่าวโบได้ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งจากข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ตลอด16กิโลเมตรจากจุดเริ่มต้นในช่วงของกิโลเมตรที่20เนาะพี่น้องเด้อนะฮะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการเพราะว่าอยู่ในกมที่36 37 38เนาะพี่น้องเนาะของเขตพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองเมื่อกี้นี่เป็นจุด สิ้นสุดของโครงการก่อสร้าง จากจุดสิ้นสุดของโครงการก่อสร้างพี่น้องบาวโบก็ถือว่าเอาบางช่วงบางตอนของกิโลเมตรที่35มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องก็จะมุ่งหน้าเข้าไปทาง ดาวคะนองหรือว่ากรุงเทพมหานครนั่นเอง ตรงที่ทางแยกตรงบ้านแพ้วที่กิโลเมตรที่36 37 38 39พี่น้องเอ๋ย บาวโบเองก็ถือว่าจะมุ่งหน้าเข้ามาทางกรุงเทพมหานครคือเก่าพี่น้องเอ๋ยจะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของตัวเองที่ตัวเองได้ มอบหมายรับมอบหมายจากเฒ่าแก่เนาะพี่น้องเนาะก็ได้เก็บเอาภาพบรรยากาศที่บาวโบเองได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะได้เอาภาพบรรยากาศของการก่อสร้าง บนเส้นทางแห่งนี้พี่น้องเอ๋ยการสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนพี่น้องเอ๋ยนี่คือ เส้นทางที่บาวโบเองได้มาเห็นได้มาสัมผัสด้วยตนเองเนาะพี่น้องเนาะจึงกล้าเว้าได้ตามสายตาที่ตัวเองได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะตลอดระยะ การเดินทาง16กิโลเมตรนะพี่น้องเนาะจากจุดเริ่มต้นของ บาวโบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจุดเริ่มต้นของการก่อสร้าง ในช่วงกิโลเมตรที่20เนาะพี่น้องเนาะของจังหวัดสมุทรสาครไปสิ้นสุดอยู่ที่บ้านแพ้วนะพี่น้องนะ การเก็บเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าทุกท่านคือสิมักในคลิปที่บาวโบกำลังเฮ็ดหรือว่ากำลัง ถ่ายทำอยู่ณตอนนี้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย คนไทยสร้างได้จังได๋ สร้างได้จังได๋ งึดงอหลาย งึดงอบ่พี่น้องเอ๋ย นี่คือทางด่วนเด้อพี่น้องเอ๋ย บ่แม่นสนามฟุตบอล สองข้างทางพี่น้องเอ๋ย มีจุดขึ้นแล้วก็มีจุดลง มีจุดเชื่อมต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้เองถ่ายมาฝากต้อนทุกท่านทุกท่าน โอ้ย พี่น้องเอ๋ย มักบ่ มักบ่ <laughs> คลิปบ่าวโบ้เองอาจจะบ่มีเรื่องราว อาจจะบ่สร้างสรรค์หลายส่ำใดพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเฮ็ดด้วยใจพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าการเดินทางของบ่าวโบ้นี่บ่มีการลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ หยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทอด แล้วก็ประสบการณ์ได้เห็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นเช่นใดนะฮะ การเดินทางมื้อนี้อย่างเช่นนี้พี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้เคยถ่ายมาแล้วถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ย เป็นถนนเส้นทางของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นะฮะ หลายๆเทื่อที่ได้มา หลายๆเทื่อที่ได้ผ่าน นี่ก็คือเก็บเอาเหตุการณ์และก็ความคืบหน้าของวันที่ 19 พี่น้องเอ๋ย เดือน 7 ปี พ.ศ. 2566 มาฝากต้อนทุกท่านว่ามื้อนี้เป็นจังได๋ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคำติชมที่ให้กำลังใจบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการแจ้งเตือน ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง ขอบคุณและก็การสนับสนุนทุกๆคลิปที่บ่าวโบ้ได้ถ่ายทำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ถ้าคำเว้าใดที่เว้าบ่ถูกต้อง หรือว่าคำเว้าใดที่เว้าบ่สุภาพ เว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องนำหลายๆ นำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจากนี้ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศของถนนหนทางที่จะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครนี้ บ่าวโบ้เองฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้ว สำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ สำบายดี สำบายดีทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ร่ำร่ำรวยๆ ตลอดไป ตลอดไป พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ไปแล้ว ไปแล้ว เบิดเวลาแล้ว ยืนค้ำแอวปานเลข 4 <laughs> โอ้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้ฮู้